กราบสวัสดีท่านทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาหาดาบฟลอเรนติโนกันนะครับ ดาบอัปเดตใหม่ อัปเดตที่ 11 หรือ 10นั่นแหละจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ เราก็จะไป เกาะ เราจะไปเกาะอะไรเลยอะไรนะครับ เกาะ เค้กนะครับ เราจะไปเกาะชมพูชมพูนะครับ แล้วเราจะเห็น monster ที่เป็นเบคอนแต่เสื้อฟลอเรนติโนนะครับ ให้เราตีจน drop ให้เราตีจน drop orb สีชมพูนะครับ ตีจน drop orb สีชมพู ก็ อะไร เนี่ยครับ orb pink 3%ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปหาเกาะ สามฤดูนะครับ ใช่ปะวะ ครับสามฤดู ไปหาเกาะสามฤดูนะครับแล้วแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงเรียบร้อยแล้ว คุณเห็นบ้านสีแดงบ้านหลังนั้นไหมครับ ให้เดินข้ามสะพานไปนะครับ ในบ้านยังไม่มีอะไรเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเข้ามานะครับ ยังไม่มีเลยนะครับ คุณเดินไปข้างหลังบ้านครับ คุณจะเห็นฟลอเรนติโนนะครับ เขียนว่าต้องใช้ถุงมือ แล้วก็ orb สีชมพู แล้วก็เงินอีก800 ล้านนะครับ บ๊ายบายครับ